ประกาศแล้ววันโอนเงินพิเศษ ห้าร้อย บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม หกสาม นี้ ข่าวล่าสุดจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะครับ ก็ได้ออกมาประกาศในเรื่องของวันโอนเงินพิเศษ ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เดือนละ ห้าร้อย บาทจำนวน สาม เดือน ก็คือตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม โดยในเดือนตุลาคมนะครับ ท่านก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัตรในวันที่ แปด ตุลาคม หกสาม นะครับ ได้คนละ ห้าร้อย บาท ซึ่งเงินในส่วนนี้นะครับ ท่านใช้ได้สำหรับการรูดซื้อสินค้าของกินของใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถไปกดเป็นเงินสดได้นะครับ ซึ่งเงินก็จะตัดรอบเดือนต่อเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใช้ให้หมดในแต่ละรอบเดือนครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ เงินในส่วนนี้ก็โอนให้เข้าบัตรกับท่านไปแล้ว เป็นตามปกติทุกเดือนก็คือ สองร้อย และ สามร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ อันนี้ก็ได้บวกไปอีกคนละ ห้าร้อย บาทครับ และในเดือนพฤศจิกายน หกสาม นะครับ วงเงินพิเศษ ห้าร้อย บาท ก็จะโอนเข้าบัตรบวกเพิ่มรวมไปกับวงเงินรูดซื้อสินค้าที่ท่านได้รับประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ ก็จากได้คนละ สองร้อย ถึง สามร้อย บาท ก็บวกไปอีกคนละ ห้าร้อย บาทนะครับ รวมเป็นได้รับเงินในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม นี้นะครับ คนละ เจ็ดร้อย ถึง แปดร้อย บาท ซึ่งเป็นวงเงินสำหรับใช้ซื้อสินค้าครับ และในเดือนธันวาคมก็เช่นเดียวกันนะครับ วงเงินพิเศษจะโอนเข้าบัตรรวมกับวงเงินที่ท่านได้รับปกติทุกเดือนอยู่แล้ว ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ท่านก็สามารถมีวงเงินในบัตรนำไปรูดซื้อสินค้าได้ คนละ เจ็ดร้อย ถึง แปดร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ครับ นี่เป็น